อ่ะตอนนี้ทำชามเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะไปลอง เดี๋ยวจะใส่ละ เดี๋ยวไปลองอ่ะชาม นะ โอ้โห สะท้อนเว้ยอ่าเดี๋ยวประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวจะประกอบแล้ว เดี๋ยวจะไปลองละ นี่ใส่สปริงคลัตช์หลังเป็นของเดิมไปละ
เดี๋ยวผมเอาคลิปมาฝาก
อ่ะตอนนี้ ตอนนี้แก้แล้วนะ คันคันเหลืองแล้วนะ คันเหลืองแล้ว เออแก้แล้ว เป็นไงพอเราสัมผัสคันเร่งว่า เอ้ยที่พี่บอกว่าเออมันจะเบามือขึ้นนะใช่ไหม
ใช่พี่เบาเลย
เออ มันจะเบามือขึ้น เบาในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราต้องบิดรอบสูงนะ คือเราไปรอบต่ำนี่แหละ แต่ว่าคือรถมันไม่ได้กินรอบนึกออกไหมแตะนิดเดียวเงี้ยรถมันจะไปเลย จากปกติที่เราใส่สปริงอย่างนี้นะ มันจะดันไว้ ตอนนี้เราใส่สปริงเดิมแล้ว แล้วก็แต่งชามที่ให้ดูเมื่อกี้ ก็ใส่เข้าไปก็เม็ดก็จะเป็นเบอร์สิบสาม สิบสี่ step เนี้ยรถมันก็วิ่งประมาณร้อยหกสิบเนี่ยวิ่งได้แล้วไอ้อ้วนเนี่ยมันเคยปกติอ่ะมันใช้สี ฟ้าชมพูรุ่นเนี้ยสามร้อยตอนเนี้ย ฟอร์ซ่าสามร้อยนี่กำลังประกอบใส่แข้ง มันเคยไปขึ้น dyno นะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าขี้โม้อีกแล้ว ก็มันเคยไปขึ้น dyno รถล้วงลิ้นใช่ไหมรถล้วงลิ้นกับ
ใช่
กับทำชามแล้วก็ใส่ท่อใบหนึ่ง เท่าไหร่นะ
ยี่หก ยี่หก
ยี่สิบหกม้าเออก่อนจูนใช่ไหมก่อนจะก่อนจะ
ใช่ ใช่ใช่
remap เป็น อี ยี่สิบ แต่รถคันอื่นที่เขา remap แล้วได้เท่าไหร่
จากใครคันเดียวกันนั่นแหละพี่ขึ้นไปยี่สิบเก้ากว่า
เออ มายี่สิบเก้ากว่า
มีแคมเส้นหนึ่ง
เออมีแคมเส้นหนึ่งเอออันนี้มันเคยไปวัดแรงม้ามาส่วนเราเนี่ยไม่เคยวัดหรอกน้องๆพวกนี้มันจะมาเล่าให้ฟังเวลามันทำอ่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้แต่อะไรนะที่ว่าเล่าให้ฟังว่าอีกคันหนึ่ง remap แล้วได้เท่ากับรถอ้วนเลยอะไรอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ของเราเราไปไฟเดิม
เออเราไปไฟเดิม
มาเท่ากับรถแมพแล้ว
เออแต่ได้ยี่สิบหกแต่รถที่ map แล้วได้ยี่สิบหกเท่ากับรถเราที่เป็นไฟเดิม
โยกเท่ากัน
คือชามมันส่งแรงม้าออกมาได้ดีนึกออกไหมเราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปเปลี่ยนองศาหน้าชามมันแต่เราปาดเฉยๆแล้วก็สายพานกับตัวหน้าชามองศา เอ่อเขาเรียกว่าไงอะ หน้าสายพานอะกับหน้าชามอะมันยังเป็นองศาเดียวกันอยู่มันยังเป็นองศาเดิมๆอยู่ที่มันสามารถจะเกาะได้ดีนึกออกไหมอ่าแต่เราไล่ให้มันเปิดให้เยอะแค่นั้นเองท้ายมันเลยเดินดีแรงม้ามันก็เลยมา
ตัวอะไรอะ
ทำนี่ลองอาศัยว่า ลองนะลองรถนะ คือลองขี่นะไม่ได้เคยวัดเวิร์ดอะไรนะเออแต่คือเราเนี่ยลองแล้วเรารู้ว่า มันขาดเหลือตรงไหนเออแล้วก็อาศัยว่าเราซื้อของมาไล่ซื้อเม็ดซื้ออะไรเงี้ยมาไล่รอเลยซื้อชามมาไล่รอเลย จนมันออกมาเป็น step ที่เออพอดีแล้วทำให้ลูกค้าได้แล้วแบบจบเลยเนี่ยไม่ต้องรื้อเข้ารื้อออกหลายรอบนะนี่ใส่เม็ดไปก็คือใช้ได้เลยเออคือมันตายตัวอยู่แล้วประมาณนี้ใช้ได้ เต็มที่อาจจะลดเม็ดแค่กำสองกำหรือเพิ่มกำสองกำแค่นั้นอ่ะมันมันไปได้แค่นั้นคือพลังรถมันมีอยู่แค่นั้นแล้วมันไม่สามารถจะไปเยอะกว่านั้นแล้ว โอเคโอเคเนี่ยมันเคยไปลองวัดแรงม้ามา